คุณเคยไหม รู้สึกอึดอัด หงุดหงิดไม่มั่นใจ ผิวพรรณหมองคล้ำ มีกลิ่นปาก หรือกลิ่นตัว จริงๆ แล้วสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากปัญหาท้องผูก ปัจจุบันผลการสำรวจทางสุขภาพของคนไทย พบว่า 1 ใน 4 มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายจนกลายเป็นโรคยอดฮิต เมื่อร่างกายไม่มีการขับถ่ายอย่างปกติ เกิดการตกค้างของสารพิษ และมีของเสียสะสมเป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้ท้องอืด พุงยื่น ไม่สดชื่น ผิวพรรณหมองคล้ำ มีกลิ่นปากกลิ่นตัว และร้ายที่สุดคือการก่อให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ตามมา แต่เมื่อเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้ ก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีเป็นฮีโร่ในการแก้ปัญหานี้ V-Fiber ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิด โดดเด่นในเรื่องของการดีท็อกซ์ช่วยปรับสมดุลร่างกาย ช่วยลดไขมันสะสมในช่องท้อง ช่วยขับถ่ายง่ายไม่อืดมวนท้อง เพียงทาน V-Fiber 1 ซองก่อนนอน จะได้เส้นใยอาหารสูงกว่าผักสด 1 ชามใหญ่ แถมมีพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารจานโปรดของแบคทีเรียที่เป็นมิตรต่อระบบทางเดินอาหาร เมื่อแบคทีเรียดีแข็งแรง ก็จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยปรับสมดุลระบบนิเวศภายในลำไส้ให้สะอาด ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้และทำให้ดูดซึมสารอาหารต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง หุ่นสวยไร้หน้าท้อง สดใสจากภายในสู่ภายนอก และไม่มีปัญหาท้องผูกมากวนใจอีกต่อไป V-Fiber ฮีโร่ใหม่คู่ใจคุณ ปลอดภัยมาตรฐานรับรองไม่มีสารเคมี ถ่ายสบาย สลายแฟต สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ตัวแทนแบรนด์ V ทั่วประเทศ